잠깐일지도 몰라. 우리 뭘 찾아서 헤매는 걸까? 불안한 내 눈빛 속에 널 담아 아프더라도
ความงามเหนือต้องมนต์สะกดกับพี่สาวคนโตแห่งวง
SF Brand
Blackpink ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต่างมีสายตาจับจ้อง กับชื่อเสียงที่มาพร้อมกับความสามารถมากมาย นอกจากจะเป็นศิลปินที่โด่งดังติดระดับโลกแล้ว ยังได้ไปโชว์ความสามารถในการเป็นนางแบบ อีกทั้งยังได้รับเลือกให้เป็น Global Brand Ambassador ให้กับแบรนด์ high-end ระดับโลกอย่าง Dior คลิปนี้ SF Brandname รับซื้อฝากขายกระเป๋าแบรนด์เนมของแท้มือสองจะขอพาเพื่อนๆ ไปชม 10 กระเป๋าทั้ง 10 ใบ ของสาวสวยที่ขึ้นแท่นเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ประจำปีคศ 2022 Jisoo Blackpink ว่ากระเป๋าแต่ละใบของเธอจะมีรุ่นไหน และราคาเท่าไหร่กันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอเลยครับ ประเดิมกันด้วยใบแรกกับ Dior Medium Lady Dior Bag Black Handed Lambskin ราคา 210,000 บาท ใบต่อมากับใบที่ 2 Dior Small Carlo Bag Black Supple Cannet Calfskin ราคา 150,000 บาท ถัดมากับกระเป๋าใบที่ 3 Dior Medium Lady Delight Bag ราคา 185,000 บาท ถัดมากับกระเป๋าใบที่ 4 Dior Saddle Soft Bag Base and Bag Dior Oblique Jacquard ราคา 135,000 บาท ใบต่อมากับใบที่ 5 Dior Denim Cannet Small Carlo Bag Blue ราคา 140,000 บาท กระเป๋าใบถัดมากับใบที่ 6 Dior Saddle Bag Black Grain Calfskin ราคา 130,000 บาท ใบต่อมากับกระเป๋าใบที่ 7 Dior Small Bobby Bag Blue Dior Oblique Jacquard ราคา 115,000 บาท ต่อมาด้วยกระเป๋าใบที่ 8 Dior Camp Bag Blue Dior Oblique Embroidery ราคา 130,000 บาท กระเป๋าใบที่ 9 Dior Micro Dior Carlo Bag ราคา 94,000 บาท และขอปิดท้ายด้วยใบที่ 10 Dior Mini Backpack Black Handed Lambskin ราคา 120,000 บาท และนี่คือกระเป๋าทั้ง 10 ใบ ที่เราได้คัดสรรมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ไม่ว่าเธอจะถือใบไหนก็ดูสวยแพงมีระดับเข้ากับทุกลุคที่เธอถือ จนทำให้บางใบถึงขั้นกับโซเอาแทบทุกช็อปจนกลายเป็น rare item กันเลยทีเดียว และเป็นยังไงกันบ้างครับ กับกระเป๋า Dior ทั้ง 10 ใบที่สาวคนนี้ถือ Jisoo Blackpink คลิปหน้า SF Brandname จะพาไปชมกระเป๋ารุ่นไหนนั้น กดติดตามไว้รอเลยครับ
SF Brandname Simply Smarter Shopping.